สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยกลุ่มองค์กรชุมชน และเยาวชนในพื้นที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร ร่วมใจกันแสดงเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันและสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริต เพื่อปลูกจิตสำนึกให้ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ภาครัฐและเอกชน ผู้นำชุมชน ปฏิบัติงานตามภารกิจด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ อันจะนำมาซึ่งความมั่นใจ ความศรัทธา และความไว้วางใจต่อประชาชน เน้นผลประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่เป็นหลักในการดำเนินงาน
โตไปไม่
โตไปไม่โกง
ทุน กขคจ บ้านเขาพนมเกา ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ